พระอาจารย์ครับเหรียญที่อยู่ในในคลิปนี้เป็นเหรียญเนื้ออะไรครับอาจารย์
เหรียญนวะครับ
ใครเป็นคนจัดสร้างครับอาจารย์ฮะ
อาอาจารย์สมัยสร้างใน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 ตอนที่วางศิลาฤกษ์สร้างอุโบสถวัดเลา
เป็นยังไงฮะความเป็นมาครับอาจารย์ฮะ
เนื้อเนื้อนวะ เนื้อนี่มาจากพระกิ่งเอ่อ พุทธศรีหิมเมืองชน เป็นเนื้อพระพุทธศรีเมืองชน สร้างโดยกองปราสาท ปราสาทเป็นคนสร้าง
ตั้งแต่ปีศูนย์แปดเลยครับอาจารย์
ศูนย์เก้า
โอ้โห
หนึ่งศูนย์ ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์นั่นคือเริ่มเริ่มวางวางศิลาฤกษ์เอาทำเหรียญนี้ ตอนที่ทำก็มีเรื่องมีเรื่องเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือหลวงลุงไหวท่านเล่าให้ฟังว่า ตอนตอนปั๊มเหรียญเนี่ยปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่ได้มันแตกหมด
อือฮึ
เหรียญแตกหมด พอวันดีคืนดีก็มีพระเอ่อคนคนช่างในช่างน่ะฝันว่ามีพระองค์หนึ่งมาบอกว่าทำไมไม่จุดธูปขอ
อืม
ก็มาหาอาจารย์ไหวก็เล่าให้อาจารย์ไหวฟังอาจารย์ไหวเอารูปอาจารย์หลวงปู่เลียบให้ดูว่าใช่ไหมองค์นี้บอกใช่องค์นี้แหละ
อือฮึ
ก็คือหลวงปู่เลียบมาเข้าฝัน ว่าทำไมไม่จุดธูปบอกให้ท่าน ก่อน พอจุดธูปบอกก็ปั๊มได้ไม่มีแตกไม่มีเสียหายเลย
อาจารย์ครับพูดไปมันเหมือนเรื่องอัศจรรย์ต้องเจอตัวเองนะอาจารย์
ก็มาบอกว่ามันมันมันเรื่องอจินไตยอะนะหรือไม่เจอกับตัวไม่รู้ล่ะ
ใช่ครับใช่ใช่ฮะ
เพราะบางอย่างเนี่ยอย่างอย่างเรื่องเรื่องเหนียวเรื่องของกระพันเนี่ยว่ามีจริงเหรอ ใช่ไหมเวลาจริงมันก็คือจริงเวลาปลอมก็บอกไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าคนไม่ใช่ว่ามันเหนียวได้ตลอดทุกวัน
อือฮึ
มันเหนียวเป็นวันเป็นวัน
ครับ
คือมันมีวันไม่เหนียวก็มีไม่ใช่มีไม่มี
อือฮึ
แต่ว่าเวลาสำคัญให้เหนียว
อือฮึอือฮึ
ดีกว่า